สีเข้มๆนะคะ ข้อดีก็คือนุ่งได้ตลอดกาลสวยไม่มีเอาค่ะคุณผู้ชม ผืนนี้นะคะเลือกใช้หัวซิ่นสีแดงเข้มๆแดงน้ำหมากนะคะ ตัวซิ่นสีเขียวขี้ม้าเชิงพื้นดำแล้วก็ยกมีความแดงคล้ายกับหัวซิ่นค่ะ ซึ่งความแตกต่างนะคะ เมื่อจับมารวมกันแล้ว มีความสวยน่ามองให้เราชมอยู่นะคะ เดี๋ยวครินนะคะจะค่อยๆพาคุณผู้ชมเข้าไปชมทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนนะคะ ผืนนี้นะคะตัวซิ่นเลือกใช้ ซิ่นเข็นด้วยค่ะ มาดูหัวซิ่นกันก่อนเลยค่ะ เป็นผ้าทอมือค่ะคุณผู้ชม สีแดงน้ำหมากนะคะ ซึ่งเข้ากันกับบริเวณริ้วที่หัวและท้ายซิ่นเลือกใช้สีแดงเข้มๆเช่นเดียวกันนะคะ ตัวซิ่นนะคะเป็นสีทองนะคะกับสีดำนะคะ คาดแถบริ้วสีดำค่ะ อ่าแล้วก็มีความเขียวขี้ม้าปั่นร่วมด้วยนะคะ เชิงค่ะ คุณอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งเชิงผืนนี้สวยมากเนียบมากฝีมือดีมากค่ะคุณผู้ชม คือสิ่งที่ครูรินเห็นครั้งแรกคือครูรินหลงรักเชิงก่อนเลยทำยังไงหน้าเชิงตัวนี้ถึงจะออกมาเด่นแล้วก็สวยงาม เราก็หาตัวซิ่นนะคะ เข้ากันค่ะ ตอนแรกจริงๆเลยค่ะ รักที่เชิงค่ะ ก็เลยพยายามหาตัวซิ่นเข้ากับเชิงได้ ผืนนี้ครูรินเย็บบ่วงนะคะ คือเย็บบริเวณชายของผ้าสองด้านนะคะ ติดกันไว้ เห็นไหมคะ ริ้วและลายนะคะ บริเวณมุมนี้ค่ะ ก็เย็บชนกัน บุผ้ากาวแล้วเรียบร้อย เย็บโพ้งเก็บงานบริเวณขอบมุมเรียบร้อยอีกเช่นกันค่ะ คุณผู้ชม ผืนนี้ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศ พื้นที่ห่างไกล หรือใดๆก็แล้วแต่คุณลินส่งให้ฟรีเลยค่ะคุณผู้ชม มีผืนเดียวนะคะ สนใจทักถามไถ่คุณลินเข้ามาได้เลย แม่ค้าพูดง่ายใจดีแล้วก็ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ สวัสดีค่ะ